เบิ่งเต่าใหญ่พี่น้องขึ้นมาจากสระ หัวแต่เห็นนะครับแต่มาเล่น ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง ใจเย็นๆไป สงสัยเพิ่งขึ้นมาจากน้ำนะ โอ้ใหญ่ วางไข่หรือเปล่า
อืม
เต่าวางไข่บอกมันขึ้นยางไหม
ถ้าแบบมันเดี๋ยวมันมันใครไม่ได้
ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อท่านเต่า มึง ยางนอนยางนอนนะครับจักเป็นยัง ชมเต่าวัดป่าชัยรังสีนะครับ ชมได้ครับสวยงาม แต่อย่าทำลายเขานะครับ แม่นเต่าเหรอบ่ เนาะ ก็เดินมาเดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ว่าจะเห็นนะครับว่าจะเห็นขึ้นมาเนาะจากโคก ปกติผมมาบอกบอกเคยเห็นขึ้นมานะ มันนี่ฝนช่ำฝนหยุดตกนะครับ พื้นที่มันช่ำนะครับผม ดูด้านนี้ครับพี่น้อง เขาจะทำอะไร ทำอะไรเอ่ย ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ทำอะไรเอ่ยบอกท่านผู้ชมผมหน่อย เพิ่งเคยเห็นขึ้นมานะครับ ยางนางยางนางนะครับโอ้ใหญ่มากเลย เกี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแค่ต้นไม้ก็พอละ เบิ่งแค่ต้นไม้กับเตา ทำทำต้นไม้อ่ะ คือใหญ่มากเลย ใหญ่อีหลีพี่น้อง ใหญ่อีหลี อือเบิ่ง ใหญ่อีหลีครับ ใหญ่กระดอกกระเดีย บรรยากาศดีดีนะครับชุ่มชื่น ดูอีกมุมหนึ่งนะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะ ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มาก ขอถ่ายคลิปหน่อย รับชมได้สวยงามนะครับเต่าที่นี่ ผมเพิ่งเคยเห็นเนาะเพิ่งเคยเห็นขึ้นมา เพิ่งเคยเห็นขึ้นมา จากสระเนาะ <laughs> สวยงาม ครับผมขอให้รวยๆกันทุกคนครับสำหรับใครที่มารับชมคลิปนี้นะครับ